สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot ห้าสี่สี่ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานของใครคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึง เรื่องราวอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างช่างหัวมันนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง แล้วก็แมวคลิปหนึ่งคลิปในช่องไปตัดสินเรื่องส่วนตัวนะคะ การอ่านจะเปิดอ่านไพ่ไปเรื่อยๆ ดังนั้นหากว่าเรื่องราวไม่ตรงไม่ต้องพยายามทำให้มันตรงนะคะ ก็ รับชมรับฟังเป็นนิทานอะไรไปนะคะ อะไรดีๆเก็บเอาไว้อะไรที่มันไม่ดีก็ โยนทิ้งมันไปนะคะอืมนะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้เป็น วันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ สบายๆอืมนะสับไพ่ก็ไพ่ก็แตกออกมาแล้ว <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะ บ่งบอกว่า บ่งบอกว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์หรือเปล่ามาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้จะเป็นพลังงานของใครนะคะ อืม มาถึงก็ The Empress นะคะอืม The Tower Nine of Swords โอ้ยจะบอกว่า พลังงานของเขาวันนี้นะคะ จริงๆแล้วว่าสิ่งที่มองเห็นดูเหมือนว่าจะดี แต่ มีแต่ตลอดเลยเนาะอืมเดี๋ยวปรับกล้องก่อนนะคะ อ่ะจะได้เห็นไพ่ชัดๆนะคะ มันเหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างเนาะที่เกิดขึ้นโดยที่เขาไม่ทันได้รู้ตัว หรือกว่าจะรู้ตัวเนี่ยมันก็สายเกินที่จะแก้แล้วนะคะ กับสิ่งที่อ่าในตัวเขาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนาะดูสินั่งร้องไห้ใหญ่เลยนะมันมีอะไรที่แบบ เราไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นมันเป็น อ่าสิ่งที่เขาทำกับคุณ หรือสิ่งที่เขาถูกกระทำนะเดี๋ยวอ่านไพ่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเฉลยมาเองนั่นแหละแต่ตอนนี้อยากจะให้รู้เลยว่าณปัจจุบันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าเออก็เห็นเขาดีๆอยู่นี่นาอะไรแบบนี้นะคะก็มันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่นะคะว่า เออมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างนะที่ทำให้เขาและอาจจะเป็นลามไปถึงครอบครัวหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือกลุ่มคนสังคมของเขานั้นเนี่ย ต้อง เข้าไปอยู่ในร่างแหเข้าไปอยู่ในวง วงจรวงจรอุบาทก็ได้อยู่นะวงจรหรืออะไรบางอย่างนะคะบางทีอาจจะทำธุรกิจร่วมกันแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จเออแล้วก็หรือถูกโกงถูกเอาเปรียบอืมหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันไม่ได้ออกดอกออกผลงอกเงยแล้วก็หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นไม่ได้ก็ ถูกแก๊ง call center หลอกอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีนะแบบเออด้วยความ เดี๋ยวนี้นะต้องรู้เท่าทันใช่ป่ะเออบางทีแบบเฮ้ยมา ชื่อเหมือนกับคนรู้จักเลยอ้าวปุบปับโอนไวเออโอนไวโอนง่ายที่อะไรแบบเนี้ยคือบางทีก็ต้องเช็คก่อนเนาะอืมป้องกันตัวเองนะคะแต่ว่าแม่หมอไม่กลัวค่ะเพราะว่าเงินในบัญชีเหลืออยู่ห้าบาทสิบบาท <laughs> เออนะเราก็ต้องพยายามแยกนะคือคือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยใช้โทรศัพท์หลายเครื่องทำไมใช้โทรศัพท์เออแล้วเมาส์อีกแล้ว คือใช้โทรศัพท์หลายเครื่องเครื่องหนึ่งเนี่ยก็จะแยกไว้อันเนี้ยไม่ไม่ใช่เป็นเบอร์ติดต่อปกติก็จะมีแอปธนาคารนั้นนู่นนี่อีกเครื่องหนึ่งเป็นเบอร์ที่อ่าเปิด open ใช้ในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์นี้ได้ใช้ลงใช้ไลน์อะไรก็คือเบอร์นี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นการ save ตัวเองอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ บัญชีที่ใช้อ่าเปิดแอปอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นบัญชีที่แบบ อืมใช้ อะไรอะอารมณ์เหมือนบัญชีม้าเลยเนาะเออบัญชีเงินเดือนเงี้ยอะ ก็โอนเข้ามาโอนจ่ายออกไปอะไรแบบนี้เป็นเป็นบัญชีหมุนเวียนมากกว่าถ้าเป็นบัญชีเก็บส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่ได้ใช้แอปอะ อืมนะคะเพราะว่าเป็นคน หาเงิน หาเงินได้ง่ายแล้วก็ใช้เงินไปไวมากๆเออคนหนึ่งเออประมาณนี้นะคะฝั่งของคุณนะคะเป็นอย่างไรอืม ฟังแม่หมอเมาไปจะได้ไม่เหงานะคะบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเมาอะไรออกพาออกทะเลอันนี้เป็นสไตล์ของช่องนี้นะคะถ้าหากว่าเออไม่ถูกใจก็กดข้ามไปก็ได้ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะเราก็เหมือนเพื่อนมาคุยกันนะคะมาเจอกันเมาส์มอยเมาส์ไปด้วยคุยไปด้วยดูไพ่ไปด้วยเอออะไรมันจะ entertain ขนาดนี้ถูกปะ เออนะคะ อ่ะฝั่งของคุณนะดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองมีความสุขดีกับการที่เออเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะแยกกันอยู่กับเขา หรือเปล่าแล้วอ่ะเข้าใจละสิ่งที่คุณทำตอนเนี้ย นะความสำเร็จของคุณมันทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่น่าทิ้งคุณไปเขาไม่น่าที่จะเลือก ที่จะหันหลังให้กับคุณแล้วไปเลือกสิ่งอื่นที่มันทำให้เขาต้อง ไม่ได้ดั่งใจเออบางทีอาจจะคาดหวังกับอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้ว่าเขาจะต้องมาเปย์มาอะไรดูแลอะไรให้ หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือคาดหวังไว้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไปเลือกแล้วเนี่ยจะทำให้ ตัวเองก้าวหน้าเอออาจจะมีเส้นมีสายอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะแต่ในขณะที่ฝั่งของคุณคุณทำอะไรก็ไม่รู้แหละ นะคะด้วยสิ่งที่คุณมีด้วยพละกำลังที่คุณมีทั้งหมด อืมหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณเติบโตขึ้นคุณเข้มแข็งขึ้นคุณขยับขยายอะไรได้มากขึ้นแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันงอกงามมันประสบความสำเร็จ จนมัน ทำให้หลายๆคนมองเห็นน่ะ เออบางคนอาจจะไปซุ่มทำอะไรก็ไม่รู้แหละอยู่ดีๆก็เฮ้ย เออเงยอ่ะเขาอาจจะเงยหน้ามาอีกทีก็เห็นคุณแบบ ไปอยู่ในจุดที่สูงแล้วอ่ะซึ่งมันไม่สามารถเอื้อมได้อีกแล้วแล้วคุณก็อาจจะมองว่า ในจุดที่คุณประสบความสำเร็จตรงเนี้ย ไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้ เออในวันที่คุณทุกข์กายทุกใจในวันที่คุณเริ่มต้นที่จะทำอะไรบางอย่างด้วยความยากลำบาก วันนั้นไม่มีเขาอยู่ วันนี้วันที่คุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณอาจจะมองว่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเขาอยู่ข้างๆก็ได้ เออ อะไรแบบนี้นะ เขาแอบอิจฉาคุณอยู่หรือเปล่า อืม ก็เป็นไปได้นะ หรือแม้กระทั่งข่าวคราวของคุณ ในเรื่องของคุณที่ คุณอาจจะ อ่า มีชื่อเสียงในสังคมมากขึ้น คุณอาจจะแบบ ออกรถใหม่ เออ กินหรูอยู่สบาย คือคุณอาจจะแบบ หรือแม้กระทั่งว่าคุณอาจจะแบบ เฮ้ย ได้รางวงรางวัล หรือมีชื่อเสียงเลยสักอย่างเนี่ย คือคุณไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆแหละ ที่ ที่ทำให้เขาแบบ พอเขาเห็นแล้วเขารู้สึกเสียดายอ่ะ เออ นะ ไม่น่าด่วนตัดสินใจ ไม่น่าจะอะไรแบบนี้เลยมากกว่านะคะ อืม เนี่ยหลอกหลอนในความรู้สึกนะเนี่ย อืม นะคะ ก็อย่างที่หลายๆคนบอกนั่นแหละค่ะ คือบางทีอ่ะ ถ้าสมมติว่า ไปแล้วก็ไปซะ แต่เวลาที่ฉันประสบความสำเร็จแล้วไม่ต้องกลับมานะ เออ แบบเนี้ย คุณอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะ ดูซิ อืม นะ ไม่อยากจะบอกเลยนะคะ ห้าเหรียญก็ขึ้นฝั่งเขา <coughs> ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่เนอะ จริงอยู่ว่าเขาอาจจะปรารถนานะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า อยากจะมีความสุข อยากจะมีเงินมีทองใช้อะไรแบบเนี้ยเนาะ มันเหมือนคนเนี้ย อ่า มุ่งหวังปรารถนาที่จะได้ผลประโยชน์ หรือแม้กระทั่งว่า เอ่อ การที่จะคบใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันต้องมาด้วยผลประโยชน์ว่ามีอะไรที่จะให้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มันไม่ได้อย่างที่หวังเอาไว้ อืม หรือบางทีก็จะถูกหลอก ถูกหลอกอะไรต่างๆนานา ถูกหลอกให้เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นๆ เพราะคิดว่า เออ พอเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะ อ่า มี เขาเรียกว่าอะไร มีความอุดมสมบูรณ์ เออ อะไรแบบนี้ หรือจะทำให้เขาแบบ เออ ร่ำรวยโดยที่ไม่ต้องทำมาหากินอะไรเพิ่มขึ้น อ่ะ อะไรแบบนี้ก็ตามนะ หรือบางคนอาจจะแบบรักสบายไง เห็นว่า เออ คนนี้น่าจะรวยกว่า น่าจะดีกว่า เออ ก็ไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ภาพที่เห็น อ่ะ ภาพที่เห็นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ คือบางทีอ่ะ ด้วยความที่สมัยนี้เนาะ คนมันจะวัตถุนิยมใช่ป่ะ ก็จะต้องสร้างตัวตนหรือสร้างภาพให้ตัวเองเนี่ยมี อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ของแบรนด์เนมหรืออะไรแบบนี้ก็ตาม ถูกป่ะ จริงๆอยู่อ่ะมันก็เสริมภาพลักษณ์ได้อย่างหนึ่ง แต่ว่าการที่จะต้องไปเป็นน่งเป็นหนี้เพื่อที่จะมีของต่างๆเหล่านั้นมา เราก็มองว่ามันก็แค่เปลือกอ่ะ ซึ่ง ซึ่งเรามองว่า เออคุณเก็บเงินเอาไว้อะดีกว่าอืมนะคือคือจริงๆคุณอาจจะไม่ใช่คนที่แบบจะต้องมาสร้างภาพลักษณ์หรือสร้างอะไรให้ดูดีหรือว่าจะต้องถือของแบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดเท้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาอาจจะมองว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะไม่ได้แบบส่งเสริมเขาเอออะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะแบบไปเลือกกับคนที่ด้วยอืมอาจจะเปลือกนอกก็ได้นะคะเรารู้สึกว่า เออเหมือนกับพอเลือกไปแล้วอะไปพออยู่ด้วยกันไปสักระยะหนึ่งเนาะแก่นแท้มันเริ่มเห็นชัดเจนนะมันเริ่มรู้ว่าเฮ้ยภาพลักษณ์หรือว่าของแบรนด์เนมต่างๆเหล่านั้นน่ะมันมาด้วยกันรุดปื๊ดรุดปื๊ดพอตอนจ่ายก็เสียวแป๊บกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้นะคะส่วนตัวของคุณเนาะเออขี่ม้าหนีเลยจ้าอ่านะคะคุณมีความรู้สึกว่ากับคนคนนี้นะคะมันเหมือนกับ การที่ ตอนที่เขาอยู่ด้วยเนาะเหมือนกับไฟสุมซวงเลยอะ่ะมันมีความรู้สึกว่าจริงๆอะคุณอะ คุณเป็นคนที่ใจเย็นคุณเป็นคนที่ใจดี นะคะแต่ว่าหลายๆครั้งที่เขาเนี่ยมักจะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณแก้ปัญหาอยู่เรื่อยๆซึ่งคุณก็พยายามแล้วล่ะที่จะแก้ปัญหาคุณพยายามที่จะช่วยเหลือบางคนก็ช่วยเหลือทั้งในเรื่องของ อ่า ความคิด เออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับ guideline หรือแนวทางหรือหาคนมาช่วยเหลือเขาอะไรแบบนี้หรือบางคนก็ช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองหรือบางคนก็อาจจะ support ในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรแบบนี้ให้เขาโดยที่ไม่ได้หายไปไหนเลยแต่เขากลับมองว่าเออมันแบบ มันยังไม่พอกับสิ่งที่เขาต้องการอืมเขาอาจจะต้องการมากกว่านั้นอะไรแบบนี้นะคะมันเหมือนกับคนที่นำพามาซึ่งปัญหาและความร้อนกายร้อนใจให้กับคุณอยู่เรื่อยๆในขณะที่ว่าถ้าหากว่าคุณ อยู่โดยไม่มีเขาเนี่ยคุณจะเป็นคนที่สบายๆอืมนะคะแล้วก็เหมือนกับโดนหา ผลประโยชน์จากความใจดีของคุณด้วยซึ่งตรงนี้คุณจะต้องระวังเอาไว้ไม่ว่าในความสัมพันธ์ไหนก็ตาม นะคะเพราะว่าราชินีถ้วยเนี่ยเนาะคือใจดีแบบใจดีไม่มีที่สิ้นสุดใจดีไม่ลืมหูไม่ลืมตาเอออะไรแบบเนี้ยแล้วมันทำให้หลายๆคนเนี่ยมองเห็นความใจดีของคุณ เพื่อที่จะ หาผลประโยชน์เหล่านั้น อืมเนาะ ตัวเขาตอนนี้นะคะ อืม เขาทำทุกอย่างแบบเพื่อเงินจริงๆอ่ะเออ คือทำทุกอย่างเพื่อเงินเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเนาะหรือบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการหนีคุณไปเออแต่งงานอืม <laughs> เออหัวเราะทำไมเออก็แบบบางทีอ่านไพ่แล้วมันก็ขำเนาะอืมบางคนก็แบบเออต้องเอาตัวเข้าแลกหรืออะไรแบบนี้นะคือแบบ อยากได้อยากได้ อยากได้เงินจริงๆอ่ะเข้าหาคนเพื่อเงินจริงๆล้วนๆเลยอ่ะ คือยอมทำทุกอย่างยอมแลกอ่ะถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ใช่เรื่องของการแต่งงานยอม ยอมทุกอย่างเพื่อเงินก้อนนี้หรือยอมแม้กระทั่งว่าเป็นการ ยอมเสียเปรียบเขาหรือยอมเออไม่รู้แหละนั่นแหละแบบนั้นแหละนะ <laughs> พูดไปก็อายปากเออนะคะก็อย่างนั้นแหละนะคะยอมทุกอย่างเพื่อได้เงินมาอ่ะประมาณนี้นะคะคุณมีความรู้สึกว่าเหมือนกับคนคนนี้นะคะแบบ ทำให้คุณจบในเรื่องของ ความรักอ่ะคุณสิ้นหวังในความรักไปพักนึงเลยนะ อืมจริงอยู่ว่าคุณอาจจะเคยมองความรักว่าสวยงามไร้เดียงสาบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะแต่ว่า พอมันเจอ ความรักที่ถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังอะไรแบบนี้คุณรู้สึกว่าสิ้นหวังแล้วก็หมดศรัทธาคุณกลัวความรักไปช่วงหนึ่งเลย เนอะแล้วก็มันเหมือนกับว่าคุณระแวงมากขึ้นไม่ว่าใครจะเข้ามาในความสัมพันธ์คุณจะ เริ่มเหมือนกับก็ดีนะคุณจะเริ่มป้องกันตัวเองมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่า เออเขาจะมาไม้ไหนนะคะบางคนอาจจะแบบอืมต้องเปิดไพ่ดูสักหน่อยแล้วแหละว่าคนคนนี้เนี่ย จะมาเข้าหาเราด้วยวิธีไหนเออจะจะบอกเลยนะแนะนำว่า ถ้าใครมีโอกาสเอออันนี้เล่าด้วยเคสส่วนตัวของของแม่หมอเองเลยนะคะก็คือ ถ้ามีโอกาสในเรื่องของการดูคนคนที่เข้ามา เนาะ อ่าว่าเขาเป็นอะไรยังไงอืมจากจากสถิตินะที่ที่ลองเปิดไพ่ดูนะคะเป็นอ่าไพ่พรหมญาณนะคะจะบอกละเอียดมากเนาะลองไปหาดูแล้วกันนะคะหรือถ้ามีปัจจัยก็ไปเรียนซะอืมนะคะแต่ว่าเออแม่หมอไม่ได้ไปเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาอะไรนะเอาวิชาไพ่การดูไพ่มาอ่านหรือว่ามา เล่าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังได้ อืมแต่ว่าถ้าอยากจะแนะนำในเรื่องของการดูคนเออก็เป็นตัวนั้นไปนะคะเป็นไพ่พรหมยานไปแล้วก็เป็นเปิดไพ่ทาโร่เพื่อที่จะแบบขยายความหมายให้เราเข้าใจมากขึ้นก็ได้นะ อืมเอวังด้วยประการฉนี้นะวันนี้ก็มีแบบนอกเรื่องบ้างมีสาระบ้างไร้สาระบ้างนะคะอืมเนอะ ตัวเขานะในในบางคนเนาะรับภาระหลายเรื่องนะทั้งเออบุตรหลานบริวารนะคะรวมถึง ญาติพี่น้องต่างๆอาจจะรุมเร้าตอนนี้นะคะอาจจะโดนถูกหยิบถูกยืมเงินเนาะเพราะว่า ความที่สร้างภาพไงว่าเป็นคนที่มั่งมีในสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รับภาระไปสิอืมก็อารมณ์แบบนั้นเลยเนาะคือถ้าหากว่าแสดงตัวเองว่าเป็นคนมีเงินแน่นอนว่าใครๆก็ต้องอยากจะเข้าหาเข้าหาเพื่ออะไรเข้าหามาเพื่อที่จะ หยิบยืมเงินทองอะไรแบบนี้ซึ่งมันดูวุ่นวายใจอ่ะบางคนก็ ยืมไปแล้วไม่คืนอะไรแบบนี้ก็ก่อปัญหารู้สึกว่าเหนื่อยใจเออหน้าแก่เลยเห็นไหมอืมนะคะบางคนก็อาจจะเป็นไม่ได้ค่ะเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณหรือบางคนก็อาจจะหน้าแก่กว่าวัยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ลองดูละกันคู่ของใครของใครของคนนั้นนะคะอืมฝั่งของคุณนะคะอืมพูดถึงเรื่องการดูดวงนะ The High Priestess มานะคะดีนะไม่ขึ้นกับ The Lover ถ้าขึ้นกับ The Lover นี่ความหมายมันจะเป็นอีกด้านหนึ่งในเรื่องความรักนะมันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้ามาในแบบนี้นะคะมันก็จะเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะ คือไพ่ใบนี้สำหรับเนี้ยมองแล้วรู้สึกว่าเหมือนคนที่อ่าน เกมอ่านชีวิตของคนอื่นหรือแม้กระทั่งคุณมาดูชีวิตของเขาแล้วคุณแอบหัวเราะด้วยท่าเนี้ยคลิคลิอืมปิดปากแล้วก็อุ๊ยคลิคลิ <laughs> แต่ไม่เหมือนกับแม่หมอนะแม่หมอชอบหัวเราะเสียงดังอะแล้วโดนด่าประจำ <laughs> เออนะคะคือแบบบางทีทำงานเนาะที่ทำงานอะเขาก็อยู่กันเงียบๆใช่ป่ะพอแบบเออแม่หมอลงไปหาพี่ๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คุยกันก็แบบเออหัวเราะกันอยู่อีตรงมุมนั้นนั่นแหละอืมนะคะสร้างความอะไรนะสร้างความรื่นเริงให้กับทุกคนในแผนก <laughs> เออแต่ถ้าเกิดว่าหายจากวงนั้นเขาก็จะอยู่กันเงียบๆอืมนะทำไมเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเออนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะอาจจะเป็นคนที่มา อย่างที่เราแนะนำเนาะก็ ไม่อยากจะไป พึ่งพาหมอดูที่ไหนก็เปิดไพ่ด้วยตัวเองนะคะเราก็ไม่โดนหลอกด้วยเพราะว่าหมอดูสมัยนี้ก็เนาะ หาไว้ใจก็มีนะมีดีๆก็มีแล้วก็มีไม่ดีก็มีเหมือนกันนะต้องใช้วิจารณญาณมากๆเลย อืมนะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้คุณเองเนาะบางคนก็ปล่อยวางช่างหัวมันนะคะฟังเรามากๆก็ช่างหัวมันไปได้เองนั่นแหละแล้วบางคนตอนนี้ จับเหรียญละอืมนะบางคนก็เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองไปในสู่เป้าหมายที่คุณต้องการได้นะมันเหมือนกับว่าเอ่อตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอืม YouTube จะมองเป็นไพ่โป๊ป่ะเออปิดสักหน่อยนะคะคุณมองว่าการที่คุณอยู่คนเดียว เนาะมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเงียบเหงาหรืออะไรแบบนี้เลยแต่จริงๆแล้วเราจะบอกว่าเมื่อไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะเห็นป่ะมันเหมือนกับมีผู้คุ้มครองอ่ะเคยดูเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม เขาเรียกอะไรเสกผู้คุ้มครองอะไรสักอย่างนึงอ่ะมันจะมีอยู่มันจะมีอยู่ในตอนนึงอ่ะจำไม่ได้เออที่แบบ ผู้พิทักษ์เออเสกผู้พิทักษ์ใช่นะถึงแม้ว่าคุณจะต้องอยู่คนเดียวอยู่แบบ เหงาๆอย่างนี้แหละแต่อยากจะให้รู้เลยว่าคุณน่ะไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวนะมีเทพเทวดาที่ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่แล้วก็ในอาจจะโดยทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอมาก็ได้เนาะ ถ้าหากว่าเขามองแล้วว่า คนคนนี้ เอออยู่ไปอ่ะก็มา อะไรนะสูบเลือดสูบเนื้อคุณไปเปล่าๆอ่ะ สู้ผลักไสไล่ส่งมันออกไปจากชีวิตคุณก็จะดีกว่าแรกๆคุณอาจจะเสียใจแหละแต่ไปไปมาๆเนี่ยคุณก็จะเริ่มแบบ เห็นใน หลายๆมิติที่ผ่านมาเออตอนรักเขาก็ความรักทำให้คนตาบอดไงอันนี้ไม่แปลกอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาจริงๆนะคะก็ ไม่ได้แบบเออจะต้องแบบอุ้ยนั่นไงทำไมฉันตาบอดอะไรอย่างนี้เออบางทีคุณอาจจะมีลำพึงลำพันแบบนี้แต่ว่าเราอยากจะให้มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากกว่าเพราะว่าเรารักเขาถูกป่ะเราก็จะมองข้ามสิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็คิดว่าอาจจะมีความคิดที่ว่า วันหนึ่งเขาก็จะปรับปรุงสิ่งที่มันไม่ดีของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความหวังใช่ป่ะซึ่ง หวังได้แหละแต่ว่าจะสมหวังหรือผิดหวังนั้นอีกเรื่องนึงเนาะตอนนี้มันเหมือนกับตัวคุณเองเนี่ยปล่อยวางได้มากขึ้นนะคะอย่าไปคิดอะไรมากเนาะ อืมขอทับไพ่อีกที <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยฮะเพื่ออะไรเพื่อจะดูว่าเขาเป็นยังไงลำบากนะต้องแบบต่อสู้กับจระเข้อย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าตอนนี้เนาะเขาต้องอ่าใช้ชีวิตหรือ เขาเรียกอะไรบริหารจัดการทรัพยากรทุกอย่างที่มีอยู่ด้วยอาจจะความลำบากบางทีอาจจะเดิมเคยอยู่กับคุณแล้วก็ถ้าลำบากขึ้นมาเออคุณก็ยังคอยช่วยเหลือหรือว่าขัดสนเรื่องเงินทองอ่ะคุณก็ให้หยิบให้ยืมได้อะไรอย่างนั้นนะคะแต่ตอนนี้มันไม่มีไงต้องแบบช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างทุกวิถีทางเลยแล้วก็ต่อสู้ด้วยตัวเองเพียงลำพังบางทีเขาอาจจะต้องไปเปลี่ยนงานใหม่แต่เป็นงานใหม่ที่ มันไม่ถนัด มันไม่สามารถที่จะแบบ ใช้ทักษะอะไรเดิมๆที่มีได้เนาะอืมแล้วก็ตอนเนี้ยโอ้โห มีคาปากเลยอ่ะอืมตอนนี้มันเหมือนกับว่า อ่ามันอยู่ในช่วงที่แบบ เจ็บปวดอะหลายๆเรื่องกับหลายๆเรื่องกับทั้งเรื่องที่ตัวเองเอาตัวเองไปผูกมัดอ่ะเอาตัวเองไปผูกมัดกับ ความสัมพันธ์แล้วมันกลายเป็นความทุกข์มันกลายเป็นความเจ็บ มันกลายเป็นห่วงที่ผูกตัวเขาเอาไว้ซึ่งมันจะยังไม่สามารถที่จะไปไหนได้ช่วงนี้แบบอาจจะแบบ ทุกอย่างต้องรัดตึงไปหมดแม้กระทั่งการเงินการทองก็ตาม นะมันเหมือนกับแบบจะไปใช้ซูรุ่ยสุร่ายไม่ได้ทุกบาททุกสตางค์คือมันส่งผลกระทบหมด อืมอย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้อยากจะไปกินบุฟเฟ่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท <laughs> ทำไมต้องวกมาด้วยเรื่องใกล้ตัวเออแม่หมอไม่กินมาอร่อยมากอืมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ดึกๆแล้วก็จะโพสต์นะจะโพสต์ภาพอาหารในเวลาดึกๆแต่ไม่รู้วันไหนละ อืม คือเมื่อก่อนอาจจะไปกินได้อ่ะอาทิตย์นึงอ่ะอาจจะกินมันสักห้าวันอะไรแบบนี้ตอนนี้จะไปกิน บุฟเฟ่แบบนั้นก็ อาจจะไม่ได้แล้วก็ได้ อาจจะต้องแบบเฮ้ยทุกอย่างเงินเข้ามาปุ๊บออกปั๊บอะไรแบบนี้นะคะหรือว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้อง รัดตรึง เนอะตรงนั้นนะคะ อ่ะตัวคุณโอ้โหมาเลยสิบถ้วยอืมชีวิตจะมีความสุขอะไรขนาดนี้เนอะคือมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณสมบูรณ์พร้อมอ่ะจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเธอเอ้ยไม่ใช่เธอ <laughs> อารมณ์เหมือนมาคุยกับเพื่อนเออจริงๆแล้วอ่ะก็เหมือนกับว่าคุณอ่ะมีทั้งกัลยาณมิตรมีทั้งคนที่ปกป้องดูแลอาจจะเป็นเทพที่เป็นบรรพบุรุษของคุณครูบาอาจารย์เออมองไปมองไปเห็นคุณปู่พระพิฆเนศพอดีอืมอาจจะเป็นครูบาอาจารย์อาจจะเป็นอ่าเทพที่คุณรักเออเทพที่คุณศรัทธาเทพที่คุณนับถือเนาะเออนึกถึงพระแม่ลักษมีเหมือนกันเนาะเอเห็นภาพท่านขึ้นมานะคะก็ สิ่งเหล่านี้นั่นแหละที่ที่คุ้มครองคุณอยู่นะคะแล้วก็ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเออนะจากจุดหักเหเดิมอืมพูดถึงการคุ้มครองก็เนี่ย คือคุณมีคุณมี ใครสักคนหนึ่งหรือจริงๆว่าเป็น ครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นอะไรแบบนี้ที่ support คุณ นะคะคือแบบ เรามองเลยนะมันเหมือนกับว่าเทพเทวดาที่รักษาคุณอยู่อะปกป้องคุณไม่อยากให้คุณต้องลำบากเนาะไม่อยากให้คุณไปลงไปเดินอยู่ในพื้นในหนามอะไรแบบนี้เออแล้วประคับประคองดูแลคุณเต็มที่เลยอะไม่อยากเห็นคุณร้องไห้ไม่อยากเห็นคุณไม่มีความสุขเนาะเอออย่าลืมไปขอบคุณท่านด้วยนะ อืมวันนี้มาถึงเทพได้เลยก็มองคือมันมีความรู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณเองนะคะ อยู่แบบอืม ใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไรที่มันปล่อยผ่านคุณก็ปล่อยผ่านไป นะคะถือซะว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเออเนอะเหมือนกับ เอ่อแต่คุณก็ไม่ทิ้งความหวัง นะคะคุณมีความหวังที่วันหนึ่งจะเจอความสัมพันธ์ดีๆวันหนึ่งจะเจอความรักดีๆวันหนึ่งจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตคุณก็ไม่ได้ทิ้งความหวังหรือทิ้งความฝันอะไรแบบนั้นนะตรงกันข้ามคุณกับ คือมันเหมือนจอยๆอ่ะมันชิลๆสบายๆใครจะมาก็มาใครจะไม่มาก็ไม่มาแต่คุณน่ะจะสแกนคนมากขึ้น อืมเนอะ อ่ะไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะจะบอกว่าเออ ทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามานะคะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะก็รวบรวมพละกำลังค่ะแล้วก็ ต่อสู้กันกับมันเนาะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าหากว่า คุณรู้สึกว่าเอ่ออะไรบางอย่างเนาะที่มันจะเข้ามาในชีวิตที่มันดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเออปรึกษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หรือ เขาเรียกว่าอะไรนะหรือแบบ เราชอบพูดเนาะชอบพูดในหลายๆคลิปเลยว่าถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจอ่ะคุณก็เออ ไหว้พระหรือ เล่าให้กับ เทพเทวดาที่คุณนับถือฟังเนาะว่าคุณทุกข์กายทุกข์ใจเรื่องนี้นะคะ บางทีเนี่ยท่านอาจจะแนะนำหรือ guideline คำตอบผ่าน ทางความฝัน หรือผ่านทางบางทีเราเปิด YouTube ไปเรื่อยๆอ่ะเออช่วงนี้เนาะเออ แบบ ดูอะไรไปเรื่อยๆอาจจะบางคนอาจจะดูคลิปทำกับข้าวมันก็จะรันคลิปทำกับข้าวมาเรื่อยๆใช่ปะอยู่ดีๆก็มีคำตอบขึ้นมาซึ่งเอาไม่ใช่คลิปทำกับข้าวแล้วแล้วคุณก็กดเข้าไปดูอันนี้มันอาจจะเป็นคำตอบที่บังเอิญที่คุณได้รับมาจากสารจากเทพเทวดาต่างๆเนาะบางทีอ่ะปัญหาทุกอย่างอ่ะมันมีทางออกเสมอขึ้นอยู่กับว่าคุณจะต้องต่อสู้แล้วก็ไม่ยอมแพ้กับมัน นะคะประมาณนี้เลยนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด subscribe และแชร์ให้นะคะขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆคนเลยนะแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะก็อ่านเหมือนเดิมอ่านทุกคอมเมนต์นะคะเออ ถึงแม้ว่าจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะก็อ่านอยู่แล้วเนอะอ่ะโอเคค่ะก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะพาน้องลาบูบูมาบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ